บ้านสามหลังของลูกสาวนะฮะสามคนนี่สามสไตล์ชอบไม่เหมือนกันนะฮะพอจะทำ walk in closet เนี่ยนะฮะตู้เสื้อผ้าต่างๆ โอ้จะทำยังไงดี มาได้ Gratia นี่แหละ โอ้ตอบโจทย์เลย พี่สาวคนโตนี่เขาจะเจ้าระเบียบเขาชอบขาวๆ Gratia ก็ตอบโจทย์เลย จัดให้นะฮะแล้วก็หน้าบานเนี่ยจะโปร่งๆ มองเห็นเลย มีไฟ แอล อี ดี ซ่อนเอาไว้อยู่ ส่วนบานทึบเนี่ยก็จะเป็นสีพ่น High Gloss โอ้โห อันนี้ดีมาก Gratia นี่ก็ไปพ่นมาจากโรงงานมาติดตั้ง ดีตรงไหน ดีตรงที่ว่ามันไม่แสบตา มันไม่เหม็นอยู่ได้เลยครับ คนที่สองนี่เขาจะตีดหน่อยครับ เพราะฉะนั้นบ้านเขาจะสีเข้มๆ Gratia ก็จัดให้นะฮะบานเข้มก็จริงนะฮะแต่ว่าเขาจะมีลวดลาย แล้วก็ส่วนที่เป็นบานอลูมิเนียมเนี่ยเป็นสีช็อกโกแลต island เนี่ยนะจัดเป็นหนังก็ออกมาสีเข้ม เพราะฉะนั้นพอรวมกันปุ๊บสวยเลย ลูกสาวคนเล็กก็ตามสไตล์คนเล็กอะนะเขาชอบในเรื่องราวของเครื่องประดับเครื่องแต่งตัวต่างๆ เพราะฉะนั้น Gratia ต้องจัดดีๆเลย แล้วก็จัดดีมาจริง ๆ เลยนะฮะในการที่จะโชว์ในเรื่องราวกระโปรงกระเป๋าของเขาเสื้อผ้าของเขาเครื่องประดับที่ island ต่างๆนี่นะฮะจัดเป็นระเบียบเป็นชั้นซ่อนไฟ แอล อี ดี มา โอ้โห งามสามแบบเลยครับ ตอนนี้สามสาวมีความสุขมาก ลูกสาวมีความสุข คุณพ่อก็มีความสุขครับ ขอบคุณ Gratia ครับ